ราษฎรตามแนวตะเข็บชายแดน เสียชีวิตจากการเข้าไปเก็บเห็ดหาของป่า ตามเทือกเขาพนมดงรัก ตามตะเข็บชายแดน ไทยกับกัมพูชา เหยียบกับระเบิดที่เก็บกู้ยังไม่หมด ทำให้ราษฎรเสียชีวิต เกิดการสูญเสียต่อครอบครัวราษฎรตามแนวชายแดน เพื่อสนองพระราชดำริสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีพระราชดำริทำโครงการส่งเสริมอาชีพ เพื่อให้คนอยู่ร่วมกับป่า โดยไม่ทำลายป่า สวัสดีครับ กับผมนายบุรกรหอจงดี เจ้าพนักงานการเกษตรปฏิบัติงาน วันนี้จะพาทุกท่านมาพบกับรายการใต้ร่มพระบารมี ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ จะพาทุกท่านมาติดตามผลการสนองแนวพระราชดำริ ด้านการผลิตเห็ดเศรษฐกิจ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อสนองแนวพระราชดำริ ลดภาระค่าใช้จ่าย และเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือน เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการผลิตและการจัดการการผลิตเห็ด ตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตร ซึ่งมีพื้นที่ดำเนินงานภายในกลุ่มวิสาหกิจชุมชน เกษตรกรรมยั่งยืนอำเภอขุขันธ์จังหวัดศรีสะเกษซึ่งมีกิจกรรมอะไรบ้างที่น่าสนใจ ขอเชิญทุกท่านไปติดตามรับชมได้เลยครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีค่ะ
ผมรบกวนให้พี่แนะนำตัวหน่อย แล้วก็ให้เล่าประวัติทำไมถึงได้รวมกลุ่มกัน แล้วก็พาสมาชิก ที่รวมกลุ่มมามาทำเห็ดเศรษฐกิจในครั้งนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางพนิชยานะคะ พันชาติค่ะ เป็นประธานกลุ่มวิสาหกิจเกษตรกรรมยั่งยืนอำเภอขุขันธ์ค่ะ ทีเนี้ยมีพี่คนหนึงอะค่ะ ที่เพิ่นอยู่สี่แยกนาเจริญเพิ่นกู้เงินมาเฮ็ดหยังก็บ่สำเร็จ ก็นั่งปรึกษากันว่าเอาเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเฮาสิซอยแบบว่าเฮาสิซอยหมู่เฮาได้จังซี้นะค่ะ เฮาสิซอยคนรู้จักเฮาได้เอาเพิ่นก็มาเริ่มมามามาศึกษาเห็ด ก็เลยแนะนำเพิ่นว่าเอาจั่งซี้บ่ มาเบิ่งเห็ดเพราะว่าเพราะว่าหม้องนี้มันเป็นจุดเริ่มแรกที่เฮ็ดเห็ดน่ะค่ะมันมีรายได้คือทุกมื้อทุกมื้อทุกมื้อแล้วเฮาบ่ต้องบ่ต้องวิ่งหาตลาดส่งเพราะตอนนั้นมันเฮ็ดกับบริษัทเนาะมันก็มีเขามารับเองค่ะทีนี้เพิ่นก็มาเบิ่งเอาโอเคเฮ็ดเห็ดสร้างโรงเรือนคือคือสมาชิกกลุ่มนี้ มีมีทั้งหมดคือยี่สิบสามคนนะคะแต่เพิ่นเฮ็ดเห็ดน่ะ คือตอนนี้มันมีอยู่สิบแปดโรงเรือนค่ะเฮ็ดอยู่เก้าคนมันก็มีมันก็มีรายได้ขึ้นมามีรายได้ขึ้นมาคนก็อยากเฮ็ดหลายพอเฮาเฮ็ดหลายขึ้นมาปุ๊บ เขาก็บอกว่าก้อนขึ้นค่ะราคาก้อนขึ้นรอบแรกอ่ะบริษัทจากหกบาทเนาะค่ะเขาก็มาขึ้นเป็นแปด ค่ะเป็นแปดคือบางคนก็รับได้บางคนก็รับบ่ได้ก็หยุดไปค่ะก็พักไว้เฮาก็เลยมานั่งปรึกษากันว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งซี้บ่ได้แล้วเพราะว่าถ้าเฮาเฮ็ดไปมันก็บ่มีหยังดีเนาะเฮาก็มีแต่เฮ็ดให้เขามานั่งปรึกษากันน่ะค่ะ ว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใด คือเฮ็ดนี่คือเฮาได้เฮาได้เฮ็ดมาแล้วอย่างน้อยๆแต่ละคนก็มีแม่ค้าของเจ้าของอะค่ะมีลูกค้าน่ะนะที่ว่าเอามาขอซื้อเฮ็ดมาเฮาไปส่งเฮ็ดมาหยังจังซี่แล้วค่ะมันติดต่อขอซื้อเฮ็ดกับเฮาเฮาก็บอกว่าเฮาก็อยากเฮ็ดต่อเพราะว่าเฮาเห็นหม้องนี้มันมีรายได้ค่ะเฮาก็เลยคุยกันว่า ส่วนที่เฮาสิปรึกษาได้ส่วนที่ลงมา สอนเฮาได้ให้ความรู้เฮาได้ ในบริเวณนี้มันมีอยู่ไสเฮาก็นั่งปรึกษากันเนาะค่ะเฮาก็เลยว่าเอาจังซั่นอยู่ใกล้ๆนี่ศูนย์เกษตรภูสิงห์เฮาก็เลยแบบว่าเฮ็ดหนังสือค่ะเฮ็ดหนังคือเพิ่นน่าจะมีทุกเรื่องขอให้หัวหน้าส่วนที่ว่าเฮ็ดเฮ็ดนะคะค่ะลงมาอบรมแน่ค่ะที่นี่ท่านผอ.เนาะอบรม แรกเลยค่ะที่ได้เฮ็ดหนังสือไปแล้วหัวหน้าให้มาก็คือน้องโมค่ะเพิ่นก็เข้ามาแล้วเพิ่นก็บอกว่าพี่ พี่มาเอาอุปกรณ์เอาหยังจากนี่เลยเดี๋ยวหนูลงไปสอนสมาชิกก็ได้เริ่มต้นจากที่ว่าคือคือรวมตัวกันแล้วก็เอารถไปขนเอาค่ะเอากระสอบไปให้ไปให้ขี้เลื่อยเนาะไปให้ขี้เลื่อยได้เพราะขวดได้หยังมาทุกอย่างค่ะแต่ว่าคือในการในการอบรมเนาะมันก็บ่ได้หลายจังซี่นะเฮาก็อบรมเฮาก็อบรมถามว่าเฮามีความรู้บ่ณตอนนั้นน่ะคือสมาชิกไปอบรมทุกคนก็มีความรู้ไปทุกคนการตลาดนะคะตอนนี้นะคะคือคือตอนตอนที่เฮาเฮ็ดตอนนี้นะคะตอนนั้นคือว่ามันมีแม่ค้าเนาะเฮาก็ขอคำแนะนำจากน้องมุกน้องมุกที่ลงมาสอนเฮ็ดก่อนว่าเอาจังซี่เนาะค่ะหัวหน้าแบบว่า คือถ้าเฮาเฮ็ดก่อนเองการตลาดมันก็สิช้าน่ะนะแม่ค้าก็สิอยากได้กับเฮาอยากได้ผลผลิตกับเฮาขอคำแนะนำจากน้องมุกคือ ไอ้หัวหน้าจากภูสิงห์นี่แหละค่ะ ว่าเฮาสิสามารถซื้อก้อนน่ะ มาวางก่อนเฮาสิสามารถซื้อได้หม้องใดน้องมุกก็แนะนำอ้าวสมาชิกก็ไปซื้อก้อนหม้องหันมาลงค่ะ พอเอามาลงปุ๊บมันก็จะมีเห็ดในโรงเรือนทุกคนทุกคนทีนี้แม่ค้าถามว่าแม่ค้าเขาสงสัยคือ อย่างพี่เนาะพี่มีแม่พี่เฮ็ดพี่ก็จะมีลูกค้าของพี่ที่เขามารับซื้อ คือคือพี่น่ะคือซัมนี่เขาก็จะโทรมาว่าพี่มื้อนี้เอาเห็ดห้าสิบโล ทางนี้บ่มีก็ไปเอาของสมาชิกมาค่ะซอยกันถ้าทางพุ่นทางพุ่นมีแม่ค้า เอายี่สิบโลหรือห้าสิบโลแต่เฮ็ดของเจ้าของออกบ่ทัน ก็คือรวบรวมสมาชิกอะค่ะรวบรวมผลผลิตของสมาชิกที่เฮ็ดเฮ็ดนำกันอะค่ะเอาไปส่งค่ะก็คือซอยกันในชุมชนอะค่ะในกลุ่มกันเองอะนะ
เวลาตอนที่เห็ดออกปริมาณที่มากๆนี่เราได้แปรรูปเป็นอะไรบ้างครับ
ค่ะ คือคือเห็ดเนาะค่ะ ถ้าเฮาสิส่งนะคะเฮาก็จะคัดเกรดเพื่อคุณภาพของกลุ่มของเฮาเพื่อคุณภาพของเห็ดเฮาก็จะเอาแบบว่าดอกที่มันงามๆอะค่ะส่งแม่ค้ามันจะมีดอกที่ตกเกรดเนาะค่ะเฮาก็จะเอามาแปรรูปเป็นแหนม แล้วก็เป็นน้ำพริกเห็ดจังซี่ค่ะเริ่มเริ่มเฮ็ดมาเรื่อยๆอะค่ะก็เริ่มทยอยมามันก็เริ่มมีผลผลิตจากการแปรรูปนั่นแหละค่ะก็คือแหนมกับน้ำพริกอะค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อจุไรวรรณรัตนวันนะคะ นักวิชาการเกษตรนะคะ ศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะคะ ซึ่งดูแลในเรื่องของการเพาะเห็ดเศรษฐกิจนะคะ ในส่วนของกลุ่มวิสาหกิจเกษตรกรรมยั่งยืนอำเภอขุขันธ์นะคะ ก็คือเบื้องต้นนะคะ แนะนำว่างั้นก็เดี๋ยวทางเราจะมีอุปกรณ์ให้ชุดหนึ่งลงมาสอนกันอยู่ที่กลุ่ม
เพิ่นว่าเพิ่นตามหาคนทำจริง พี่ก็ตามหาคนแบบอยากเข้ามาสนับสนุนจริงๆนะ พี่ก็ตามหาเหมือนกัน ก็เลยมาพ้อกัน ก็เลยได้ตั้งเป็นกลุ่มเฮ็ดขึ้นมา สมาชิกทุกคนก็ค่อนข้างมีความตั้งใจ และก็เก่งทุกคน
สวัสดีครับ สมชายนามขันครับพี่บัวพันธ์นะครับได้พูดไปในเบื้องต้นนะครับ ว่าคือเกษตรกรนะยังไม่มีความรู้นะครับ แล้วก็ ยังไม่มีประสบการณ์ในการที่จะทำ เกี่ยวกับเห็ดนะครับ แล้วทีนี้พอได้เข้าร่วมโครงการนะครับ เราก็มีความรู้ แล้วก็สามารถปฏิบัติได้จริงนะครับ แล้วมีรายได้เกิดขึ้นนะครับ ภายในครอบครัว ครับผมแล้วก็ เห็ดนี่ก็คือจะเก็บได้ทุกวันเนาะพี่บัวพันธ์เนาะ ใช่ครับก็จะเป็นรายได้ในทุกๆวันให้กับครอบครัวของเรา เห็ดนี่ผมถือว่าดีมากนะครับ เพราะว่า อย่างอย่างอย่างบ้านๆเรานะครับ ก็คือไปเก็บเห็ดป่ามากินเนาะมีนะครับเห็ดเบื่อ <laughs> เห็ดเบื่อเห็ดเมาเสียชีวิตก็หลายรายอยู่นะครับ ต่อปีนะครับบ้างก็ไปโดนกับระเบิดนะครับ ซึ่งเป็นเป็นอันตรายนะครับถึงชีวิตเลย
นอกจากนี้เกษตรกรมีรายได้ในการผลิตเห็ดนางรมปีละสองรอบ รายได้เฉลี่ยปีละ สองแสนหนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบหก บาทต่อราย เพาะเห็ดฟางทุกเดือน รายได้เฉลี่ยปีละ สองแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อย บาทต่อราย มีการพัฒนาต่อยอดจากการนำกากมันจากการเพาะเห็ดฟาง หรือก้อนเชื้อเห็ดในโรงเรือนที่หมดระยะในการให้ผลผลิตแล้วนำมาทำเป็นดินปลูกจำหน่าย และใช้สำหรับการเพาะกล้าผักต่างๆ ของสมาชิกภายในกลุ่ม เป็นการลดต้นทุนการผลิตและเพิ่มรายได้ในครัวเรือน นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมอื่นๆ ของสมาชิกในกลุ่มที่ได้รับการสนับสนุนจากศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริได้แก่การปลูกพริก การปลูกผักต่างๆ และการเลี้ยงกบ พี่ๆในกลุ่มนะครับว่าเรามีแนวคิด แล้วก็อยากให้ทางศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์ในต่อยอดในเรื่องอะไรบ้างครับ
ค่ะก่อนอื่นเนาะค่ะทางกลุ่มก็ขอขอบคุณค่ะ ขอบคุณท่านหัวหน้านะคะแล้วก็ขอบคุณไปถึงศูนย์เกษตรภูสิงห์ด้วยนะคะที่ให้โอกาสกลุ่มเราเข้าถึงแล้วก็แนะนำในสิ่งดีๆอย่างเห็ดที่เราไม่เคยรู้มาก่อนนะคะคือสมาชิกเราไม่เคยรู้มาก่อนเลยคือเราแค่ ซื้อก้อนมาวางเก็บดอกขายค่ะณทุกวันนี้เราก็เริ่มมีความรู้ค่ะจากการแนะนำจากการลงมาสอนให้ความรู้นะคะคือจากการที่ว่าเออเราต้องอบก้อนเราต้องก้อนอัดขี้เลื่อยหยอดเชื้อนะคะพักก้อนแบบนี้เก็บในโรงเรือนแบบนี้ ทำแบบนี้มันจะได้ผลผลิตดีโอเคค่ะอันนี้คือเป็นคำแนะนำจากศูนย์เกษตรภูสิงห์ทางนั้นนะคะจากที่เราไม่รู้เรื่องอะไรเลย ทุกคนของกลุ่มนะคะคือคือคนในกลุ่มเรานะไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยแค่จับกลุ่มแต่ณวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณอีกรอบนึงอะค่ะกับความรู้ดีๆโอกาสดีๆค่ะอยากฝากถึง ทุกคนนะคะที่สนใจที่คิดว่าตัวเองทำไม่ได้ทุกคนไม่มีความรู้ค่ะศูนย์เกษตรภูสิงห์ช่วยเราได้ค่ะถ้าใครยังไม่รู้ที่ใครยังไม่เคยสัมผัสเชิญค่ะศูนย์เกษตรภูสิงห์รับรองให้ความรู้และให้คำปรึกษาเราได้จริงๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสุดท้ายต้องขอขอบคุณผู้ติดตามรับชมคลิปวิดีโอของ รายการใต้ร่มพระบารมีศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ช่องทางติดต่อของศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์สามารถติดต่อทางเพจศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์อันเนื่องมาจากพระราชดำริ และติดตาม YouTube รายการใต้ร่มพระบารมีศูนย์พัฒนาการเกษตรภูสิงห์สวัสดีครับ